สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอนุวัตศูนย์หนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวปานกกอกค่ะ ก็วันนี้เราเข้ามาเยี่ยมชมนะคะออฟฟิศนะคะของแม่นกน้อยนะคะ มีชัยโยนะคะ ขอบคุณทุกความตอบรับนะคะทุกการตอบรับนะคะ ของแม่นกนะคะค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ดีมาก โอ้โห ขนุน
โอ้โหนี่ไงขนุน
นี่ขนุนสีชมพู นี่หนังสีชมพูอื้อหือขนุนหนุนน
ต้นนี้ต้นนี้ต้น
ำสีชมพู
ฮะอ๋อองุ่นไอ้บังไอ้ละมุดไอ้ขนุนขนุนละมุดองุ่นละมุด
สีชมพู
เดี๋ยวๆขนุนละมุดลำไยมะเงาะอะไรต้นเดียวกันใช่ไหม
นี่ป้า
ผมเห็นหลังคาทรงนี้ผมนึกนี่ใช่แล้วบ้าน
ถนนใหญ่
อุดมทรัพย์ก็ใช่ใช่ไหม
อุดมทรัพย์อุดมสุขอุดมโชค
อุดมโชคแล้วใช่หมดโครงการเขา
โอ้
เห็นอยู่ผมอ่านมาหมดแล้วผมโอ้นี่ใช่เห็นหลังคาเลยใช่แล้วบ้าน
ใช่ค่ะ คำว่าอุดม
อุดมมาจากชื่อใครครับ
เออ
ชื่อขนุนพ่อขนุน
โครงการบ้านแม่น้อย อุดมทรัพย์ อุดมสุข อุดมโชค
ที่ขึ้นเรื่องอุดมทั้งหมดเลยนะ
ใช่ที่ขึ้นว่าอุดมโครงการบ้าน
ชื่อมันมันดีหมดเลย
ใช่
โครงการบ้านแม่นกหมดเลยยอดเรามาดูโครงการยักษ์ใหญ่นะคะทุกคนที่แบบว่า
ค่ะ
สร้างเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะแบบแม่นกแกจะแต่ถ้าดูเราดูอะแกธรรมดามากธรรมดาธรรมดา
เนาะ
อะไรนะ
อันนี้คือบ้าน
ที่ที่จับที่จองขนุนก็ให้เว้นมันบ้างเยอะ
นานนะ
ที่นาเนี่ยมันรอดหรือไม่รอด
ค่ะ
เกือบไม่รอด เกือบรอดเอาเกือบไม่รอด
อันนั้นต้นมะกรูดนะนนไหนไม่ใช่
ดูดูลูกมะกรูดสิคะ
ลองไปดมนี่นะดีมากเลย
โอ้
แต่ต้นอยู่หลังบ้านเราที่กระทู
มีพันสักต้น
แดงสุริยาน
พันธุ์สีชมพูเหรอหนังสีส้ม
อันนี้ แม่น้อยพ่อไว้
นั่นแหละสีบ้าบอยสีชมพู
เวลามีงานงานอะไรก็
ไม่ได้พาเข้าไปในสวนไผ่ใกล้ๆที่ว่า
อื ม
ที่ทำคลิปใช่ไหมคะ
ค่ะ
ๆอยู่ใกล้ๆค่ะ
ที่พี่เราทำในคลิป ที่ว่าเยอะๆเลย
แล้วก็โครงการนะคะของบ้านนะคะอุดมโชคอุดมทรัพย์นะคะ
หมดไปแล้ว
สองท่านได้กี่ล้านครับ
ชั้นมันก็จะมีตั้งแต่ห้าล้านถึงสิบล้าน
หุ้นหุ้น
ถ้าไซส์
ชื่อดีมากเลย
ชั้นไซส์เล็กๆก็ประมาณลูกไหม
อุ้ยมีต้นอันนี้ด้วย
มาเยี่ยมเหรอครับหรือยังไง
ค่ะ
มาเยี่ยม
เจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้าน
เจ้าของโครงการ
เหนื่อยเหนื่อยไหมขับรถ
คิดหาคำพูดไม่ได้ตอนเนี้ยตอนนี้คิดหาคำพูดไม่ได้
ไม่ไม่ไม่ต้องเปลี่ยนไม่ชอบคนเปลี่ยน
อ๋อ อยากได้อะไรมานี่
ฮะ
อยากได้อะไรมั่งหยิบเอาเลยนะ
เอา
อยากถูกรางวัล
แต่แต่ต้องเอามาคืนร้อยเท่าพันเท่านะ
อยากถูกรางวัล
อย่าแย่ก็มีนะ
ใช่นั่นแหละเห็นอยู่
โอ้
เห็นอยู่แย่ๆนะเห็นตั้งแต่เข้ามาแล้ว
ไม่ใหญ่จังก็ไม่
มันเป็นลูกใหญ่
ใช่ใช่กำลังคุณอยู่นะ
แต่เรา เรา
ครับ
ขุดขึ้นมา เพราะว่าใช้พื้นที่จริงๆเขาเป็นพุ่มใหญ่ก็เลยแยกเป็นสามสี่อัน
ใช่ นี่แหละ เขาบอกว่าถ้าใครได้บูชา
ที่ฉันเราก็มีอ่ะ
มีนานเลย
นี่
บ้านมีสามสิบกว่า
เพราะว่าเป็นไม้มงคล
ไม่ต้องยิ่งมีมานานกว่าอีก
อืม
ใครมีแล้วจะรวย
ถ้ามีจะรวย
ครับ
ง่ายของผม
เอาไปปลูกบ้างนะป้าแตน
ถ้าถ้าที่นี่เขาเรียกว่าไข่เจ้าแม่กวนอิมค่ะ
อ๋อ
มันมันคนละมันคนละมันละคนละสายพันธุ์กันนะ
ค่ะ อันเนี้ย
ไผ่คือไผ่
อันเดียวกัน
ค่ะอันเดียวกัน
ไผ่ใหญ่ๆแยะไผ่ไผ่ทอง อืมไผ่ทอง
อันนั้น อันนั้นอีกอันหนึ่งแต่อันเนี้ยเขาเรียกว่า
ไผ่เจ้าแม่กวนอิม
ชื่อชื่อ
ชื่อเจ้าแม่กวนอิม
อืม
แล้วโน่นอ่ะนกพูดได้ไหมครับ
พูดได้ค่ะ
ไปไปคุยกับนกเถอะ
ไปคุยกับนก เดี๋ยวให้ลุงพลคุย
ไม่คุยกับเจ้าของบ้านเลย
ปล่อยเลย
ปล่อยไว้นี่แหละ
นั่งเสร็จแล้วปล่อยเลย
ปล่อยไว้นี่แหละ
ป้าฝากดูแลเจ้าของบ้านด้วยนะ
เยี่ยมบ้านเรา
ทางสารดีนะอ๋อลูกขุนทองมานานแล้ว
ชื่ออะไรบอกเขาสิลูก ชื่ออะไรคะ ทอง บอกเขาสิหนูชื่ออะไร
กล้องเยอะ
ชื่อ
ทอง
กล้องเยอะ
คุณทอง
นกขุนทอง
โอ้ยเรียก
โอ้ย โอ้ย
ทำไมยังแกอายกล้อง
โอ้ยเห็นคนเยอะเลยโอ้ย
อ๋อแม่เขาชื่ออ้อย
อ๋ออ้อย
แม่จ๋า
จ๋าทองถามอะไรหน่อย
ถามเลข
บอกได้ไหม
เลขถามเลข
โอ้ย
งดหน้าอะไร
แม่ช่วยดูด้วย
เลขเลขอะ
เลขอะเลขของบ้านอีกแล้ว
ฮะสาม
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สามหก
หก
เออ
เอาอีกแล้ว
สามหก
มาจากบ้านนู้นไหนที่เขา
เลขอะไร
โอ้
อ่าไม่หลับ
ใครมาวะเนี่ย
ไงแล้วเนี่ย
ใครมาวะเนี่ยโน่นโน่นนี่นี่ใครมานี่ ใครมานี่หันหน้าไปทางลุงพลนะใครมานี่เออ
เมื่อกี้ถูกถามว่าใครมาเหรอ
อืมใครมาหันหน้าไปทางลุงพลเขาถามว่าใครมาใครมา
ใครมา
เดี๋ยว
ครับลุงไหน
โอ้ยโน่นโน่นนี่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 
หลับจะนอนกันบ้างหรือไง
ฮะต่อถามลุงเมื่อกี้เนี่ย
ถามกันเยอะๆบอกไม่หลับไม่นอนบ้างไง
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะโอ้ยว่ะเขาถามลุงแล้วห้วยว่ะห้วยจะลุงแล้วห้วยจะลุงแล้ว มองหน้าลุงแล้ว
ลุงห้วยบอก
เฮ้ยไม่หลับไม่น
ลงห้วยลงห้วย
อ่ะ
เขาถามว่าใครมาตอนที่ลุงมานั่งอ่ะ
บอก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 ว่าใครมานั่งบ้านเขา
ฮะ
อะไรนะ ก็เจ้าของบ้านนั่งคุยอยู่เนี่ย
เออ
เออ
คุณทองถามว่าใครมาเจ้าของบ้าน
อ๋อ
เท่าไหร่อ่ะ
เหรอ
เออต้องถามใหม่แอนเท่าไหร่อะทอง เท่าไหร่คะ
แก๊ปมาส่งของเขา
เท่าไหร่
แม่เขาขายของที่ร้าน
ไม่รู้จะหลับจะนอนกันหรือเปล่าไงเนี่ย
บอกหน่อยสิเท่าไหร่ลูก
ว่าไงนะ
ไม่หลับไม่นอนกันบ้างหรือไง
เอาเมื่อกี้อะไรเขาบอกไม่รู้จะหลับจะนอนกันบ้างหรือไงเนี่ย
อืม
เชื่อเลยทุกคนรอเลขจากทอง
สามหกสามหก
ลองลองนิ่งดิ
โอ้ยแม่ชื่อฮอย
ลงห้วยเขาบอกถ้าซื้องวดนี้ถ้าเกิดไม่ถ้าเล่นหลายตัวก็ลงห้วย
ลงห้วย
ห้วยนะบอกแล้ว
โอ้
เออ
โห
ใช่
เท่าไหร่ทอง เท่าไหร่ลูก
เลยอย่าอย่าเปลี่ยนใจ
เท่าไหร่ลูก
ถ้าเปลี่ยนใจก็ลงห้วย
ฮะ
เท่าไหร่ลูก
ที่ถามคืออะไรอายุตัวเองใช่ไหม
เขาต้องการตัวเลขอะไรนะอะไรก็ได้ที่เป็นตัวเลขนะลูก
เลขนะเท่าไหร่
แก๊ปมาส่งของ
เวลาแก๊ปมาส่งของเท่าไหร่ลูก
ก็ตอบนึกว่าเจ้าของบ้านถาม
โอ้ย
เท่าไหร่คะ
คนเยอะก็เลยไม่
ทอง
อืม
ทองนอนตอนไหน
พูดได้
เขาจะถามว่าไม่หลับไม่นอนหรือไงนะไม่หลับไม่นอนหรือไง
ที่เราได้ยินศูนย์สาม
เดี๋ยวคนจะมาเอาเลขนะทอง
ดูเราเราจะรู้
ไม่หลับไม่นอนกัน
ว่าลุงแล้ว ไม่หลับไม่นอนเลยเนี่ย
ขับรถครับขับรถครับนอนไม่ได้ครับ ครับขับรถครับ
เหรอน่ารักนะ
ไปอยู่กับแป้งล่ำจะชวนแป้งล่ำ
ไปเลยแม่ทองบ๊ายบาย
ทองทองเมื่อยไหม
ไปนะคะ ก็เตรียมเดินทางกลับแล้วนะคะ ค่ะ ก็อื้อหือเนาะแม่นกนะคะ ขอบคุณทุกการตอบรับนะคะของแม่นกนะคะ ที่มีให้วันนี้นะคะ ขอบคุณพี่ทิพย์ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนนะคะค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะของช่องอนุวัฒน์นะคะ ก็จะขออนุญาตนะคะ จบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ค่ะ